ไทยฮอนด้าเปิดฉากส่งท้ายปี 2025 อย่างยิ่งใหญ่ โดยการเปิดตัวรถจักรยานยนต์ใหม่ครบ 4 รุ่น ในงานมอเตอร์เอ็กโป ณ Impact Challenger เมืองทองธานี เริ่มจากไฮไลท์สำคัญที่สุดของปีนี้ New Honda GOLDWING รุ่นฉลองครบรอบ 50 ปีของตำนานทัวริงไบค์ระดับโลก ที่สะท้อนความหรูหราอย่างแท้จริง โดยตราอักษรครบรอบ 50 ปีสีทอง ภายใต้คอนเซปต์ Go Fly ให้ทุกตำนานทะยานออกไป ต่อด้วย 2 โมเดลสายแอดเวนเจอร์ที่พัฒนาขึ้นใหม่ทั้งดีไซน์และสมรรถนะ ได้แก่ New Honda CRF 1100L Africa Twin และ New Honda XL750 TRANSALP Africa Twin ปีนี้มาพร้อมสีใหม่ Pearl White Grey ในรุ่น DCT และสี Grand Brick Red ในรุ่น MT ส่วน TRANSALP มาพร้อมไฟหน้า LED ดีไซน์ใหม่ เซตอัพช่วงล่างใหม่ น้ำหนักตัวเพียง 210 กิโลกรัม เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถลุยสารพัดเส้นทาง อีกหนึ่งความพิเศษที่หลายคนรอคอยคือ New Honda CB 1300 Final Edition ตำนานสี่สูบเรียง จาก Project Big One ที่ประกาศเป็นรุ่นสุดท้ายของสายพันธุ์นี้ โดยมาพร้อมสี Graphite Black ถ่ายทอดความเป็นตำนานยุค 1990 ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ด้าน CBR Series Honda ได้นำเสนอรุ่นปรับโฉมที่ตอบโจทย์ผู้ขับขี่ยุคใหม่ ทั้ง New Honda CB 650R e-Clutch และ New Honda CBR 650R 2 โมเดลที่ติดตั้งเทคโนโลยี Honda e-Clutch ในส่วนของ CUBHouse ก็ยังคงจัดหนักข้อเสนอพิเศษเฉพาะงาน ทั้งชุดแต่ง Kitaco Set ในราคาสุดพิเศษ ดอกเบี้ยต่ำเพียง 0.69% รวมถึงของแถมแบบจัดเต็ม ทั้งหมวกกันน็อก ทะเบียน และพรบครบชุด ฝั่งเสื้อผ้าและของตกแต่ง Honda ขนคอลเลกชันใหม่ล่าสุดมาให้เลือกมากมาย ตั้งแต่เสื้อแจ็คเก็ต limited เสื้อยืดลายพิเศษ หมวก และถุงมือ ทั้งสไตล์สปอร์ต สตรีท และแบบแฟชั่นจาก CUBHouse ที่ออกแบบมาเพื่อให้เข้ากับทั้งการขับขี่ และการใช้งานในชีวิตประจำวัน ช่วยเสริมภาพลักษณ์ของผู้ขับขี่ให้โดดเด่นยิ่งขึ้น พบกับโมเดลล่าสุดของไทยฮอนด้าได้ที่บูธ G01 ตั้งแต่วันที่ 29 พฤศจิกายน ถึง 10 ธันวาคม 2568 ที่ Impact Challenger เมืองทองธานี